ดี๋ยวน้องก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับอะไรประมาณเนี้ย คือเวลาเราคุยกับคนเหล่านี้เราจะพยายามไม่ทำให้เขารู้สึก ไปตอกย้ำสิ่งที่เขาเจอในสิ่งที่มันเลวร้ายอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับเอาเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยววันหน้าเราจะไปเยี่ยมอีกนะครับแล้วก็ ส่วนน้องคนที่เจาะคอที่ชื่อธนศักดิ์อะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดที่คอนะยังไม่ได้ปิดที่คอ ก็ยังใช้เวลาสื่อสารเขาฟังเราได้แต่เวลาเขียนเนี่ย เขาต้องเขียนตอบโต้แต่เขาพยายามจะพูดแต่เราเห็นเขาเหนื่อยเราบอกว่าไม่ต้องพูดน้อง ใจเย็นไม่ต้องพูดครับแล้วก็เมื่อวานมีพี่หลายคนที่บอกว่าขอบคุณนะคือ ขอบคุณที่พามาขอบคุณที่มาเห็น ได้มาเห็นอะไรอะทหารที่ไปเสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองอะไรประมาณนี้ผมบอกก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละครับขอบคุณในกลุ่มเราด้วยขอบคุณทุกๆคนนะครับโอเคครับก็เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไง ก็ผมก็กะว่าเราคงจะ ไปเยี่ยมเขาเรื่อยๆตามโอกาสอันเหมาะอันควรนะครับคงไม่ไปบ่อยว่าไปรบกวนเขา แล้วก็ ไปข้างหน้าเนี่ยก็คงไม่ได้มีเงินให้ขนาดนี้หรอกนะครับเพราะว่า ผมก็เข้าใจว่าคนที่ให้เงินมาเนี่ย ก็ อย่างที่บอกคือเมื่อวานเนี่ย เราได้เห็นถึงความ ผมใช้คำว่าอะไรดีอะ คือญาติของคนป่วยอะซึ่งอยู่ในห้องด้วยเราก็บอกเนี่ยเราโอนเงินให้เขาก็บอก คือเหมือนเขาก็แบบ คือแน่นอนเงิน 17,000 บาทสำหรับบางคนบางครอบครัวเนี่ยการที่มีเงินสด 17,000 บาทในมือโดยทันทีเนี่ยอันนี้ขอโทษนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าเขายากจนนะแต่สำหรับบางครอบครัวเนี่ยการมีเงินสดอยู่ในมือทันที 17,000 บาทเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย จากการที่เราเคย คุยกับพวกอาจารย์ที่สอนทางด้านBanking Money ทางด้าน Finance เนี่ย ครอบครัวบางครอบครัวในประเทศไทย ไม่เคยมีเงินฝากในธนาคารเลยนะครับ ไม่เคยรู้จักว่าการฝากเงินในธนาคารคืออะไร เงินที่จะได้มาก็อาจจะมาแบบ 200 300 120 250อะไรเงี้ย แต่มาเงินที่มาเป็น เปรี้ยงแบบเนี้ย ดูจากอันนี้ผมดูจาก งานวิจัยของพวก Finance นะฮะ คือดูจากการที่คนจะมีเงินฝาก ในประเทศไทยเนี่ยมีหลายล้านคนมากไม่มีเงินฝาก เพราะฉะนั้นการที่เขามีเงินสด อยู่ในมือเป็นหลักหมื่น และเป็น 17,000 บาทเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาช็อกแล้วคำว่าช็อกคือหมายว่า <gasps> แล้วก็เหมือนเดิมครับเราก็จะเจอสภาพคล้ายๆเดิมแหละ โอนผิดเปล่าครับ คือโอนเขาถามบอก โอนไม่ผิดใช่ไหมครับ แต่บอกไม่ผิดครับตั้งใจแล้วก็ต้องบอกว่านี่มาจาก คนในกลุ่มของเราเนี่ยทุกคนแล้วทุกคนก็อยากมาเยี่ยมมากคนนี้แต่ว่า มาไม่ได้เพราะติดงานอะไรประมาณนี้แต่ก็บอกว่า ด้วยความระลึกถึงอะไรประมาณนี้นะแต่อย่างที่บอกอะคือ ผมก็คิดว่าเงินตรงเนี้ยก็คงจะช่วย อย่างน้อยๆเขาก็จะส่งกลับไปที่บ้านเขาได้นะครับเพราะว่า ทหารเหล่านี้ทุกคนก็คงทราบนะครับทหารเกณฑ์เงินเดือนกี่ตังค์นะครับ ทหารชั้นนายสิบ เงินเดือนกี่ตังค์นะครับก็คงทราบนะครับผมโอเคครับเอาเท่านี้แล้วกันต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่ๆพยาบาล ขอบคุณพี่แป๊ดขอบคุณหลายคนนะครับพี่แป๊ดเนี่ยเป็นอดีตพยาบาล หัวหน้าพยาบาลอยู่ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับก็ประสานงานขอบคุณหมอๆทั้งหลายนะครับที่อนุญาตก็คือ หมอยังแซวเลยบอกว่าโอ้ พี่เหลิมหมอคนหนึ่งก็เป็นเด็กรุ่นน้องพี่เหลิมเก่งจังเลยว่ะ พี่เหลิมหาเงินได้เยอะมากเลยว่ะคราวหน้าหามาบริจาคโรงพยาบาลบ้างนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าว่ากันครับนะครับแต่เราก็พาคนไปบริจาคที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเป็นระยะๆนะมีคนที่ ผมรู้จักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเราก็พาไปบริจาคเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นคราวไป ก็เป็นหลักล้านนะครับเป็นหลัก เกือบๆล้านเลยแล้วเป็นหลักล้านอะไรประมาณนี้ครับเวลาโรงพยาบาลพระมงกุฎจะซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณครับผมว่าช่วยโรงพยาบาลนะฮะช่วยโรงพยาบาลผมว่ามันก็เป็นการช่วยชีวิตด้วยนะครับ ซึ่งดีกว่า <laughs> ไปให้พระนะครับ <laughs> โอเคครับกลับมาเข้าเรื่องเราแล้วกันนะครับอ้ออีกอันนึง มีคนมาถามผมว่าทำไมเฉลิมชัยไม่ไปจัดรายการอื่นๆไม่ไปครับขี้เกียจจัดกับน้าโต้งเนี่ยกูพอแล้วครับเท่านี้ก็ล้นเหลือไม่มีเวลาแล้วครับ ไม่ไปแล้วก็ มีน้องโปรดิวเซอร์บางรายการไม่โปรดิวเซอร์เรียกเป็นพวกโปรแกรมบางรายการเข้ามาชวนผมมาบอกว่า พี่ช่วยมาออกรายการนี้หน่อยนั้นคือเขาเดี๋ยวนะเดี๋ยวคนจะนึกว่าอีนี่ ดังหลงตัวเองไม่ใช่